สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมใน M นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลบแอปที่มากับเครื่องแล้วไม่สามารถลบได้นะครับ มีคนถามมาแบบนี้ก็เลยมาแคสให้นะครับ ก่อนแรกเราจะต้องมีโปรแกรม root กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเครื่องนั้นต้อง root นะฮะ ต้องมีโปรแกรม King Root หรือไม่ก็โปรแกรมที่ใช้ root ใช้สำหรับ root นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือนี่ครับ Root Explorer นะครับ Root Explorer นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถแฮกอะไรได้ครับ อย่างเช่นแฮกเครื่องนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปกันเลยครับ อะไรเนี่ยแป๊บขออภัยครับ แป๊บหนึ่งครับ เข้ามาที่ Root Explorer นะครับ กดไปที่ Data นะฮะก็หาคำว่าแอปนะครับ คำว่าแอปครับ app นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ แอปครับที่สามารถที่อยู่ในเครื่องแล้วไม่สามารถลบได้นะฮะ ซึ่งผมลบไปแล้วครับ งั้นไอเหลือ Google นี่หว่าเอาครับ แป๊บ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 กดติ๊กถูกไปเลยนะครับ เราก็กดรูปถังขยะนะครับ กด yes ก็คือ delete are you sure you want to delete อะไรบาๆไม่รู้ครับ ถ้าคุณอยากลบก็คือติ๊กถูกแล้วก็กด yes ไปเลยครับ ก็จบแล้ว นี่ฮะ กด yes จบเลย หรือไม่ท่านก็ลบได้หลายๆอันนะฮะ ถึงครับ นี่ครับ ครับ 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 ลบหมดเนี่ยยังได้ครับ ลบกี่อันก็ได้ครับ กดไปเลยครับ แต่ผมไม่ลบครับ ขออภัยครับ sorry sorry เอาละ แล้วผมก็ขอลาก่อนนะครับ อยากรู้อะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ กับผมใน M เลิกกับรายการ M Lucky นะฮะ ถามมาเลยครับ